จ้าเด้อ วันนี้ก็มาช่วยกันเก็บมะเขือเด้อจ้าเนาะ นี่ มะเขือกำลังได้เก็บอีกแล้วล่ะ วันนี้ก็เก็บหลายรอบแล้วจ้ะเนาะ ตั้งแต่ปลูกมานี่เนาะ เก็บเรื่อยๆ นะจ๊ะ แล้วก็บำรุงนะ บำรุงตามกำลังของเราเนาะ เพราะว่ามันเป็นไม่ใช่หน้าฝนเนาะ มันจะเป็นหน้าแล้ง หน้าแล้งก็ได้ลูกปานนี้ก็เอาเถอะเนาะ นั่นนะจ๊ะ นี่ มะเขือนะคะนี่ ก็เป็นทยอยกันนั่นนะนี่ ดอกก็กำลังจ้ะ จ้า ดกไหมล่ะ ดูดอกเขาดูว่าน่ะ มันมีหลายรุ่นเจนดูทั่วนี่ โอ้ย จ้ะ เก็บไป เก็บไปจ้ะ นี่ มะเขือนะคะ <laughs> ก็ปลูกยามแล้งเนาะ ปลูกยามแล้งมันก็ได้กินเนาะจ้ะ กินไม่ทันก็เอาไปขายละดิเนาะ <laughs> ก็เก็บไป ถ่ายคอนเทนต์ไปแกเอ้ย โอ้ย ตั้งแต่เป็นครีเอเตอร์มานี่แกเอ้ย จนแท้ๆ ไปไหนก็ถือแต่โทรศัพท์จ้ะ อันนี้ก็วางไว้เนาะ วางไว้แล้วก็ถ่ายจ้ะ ถ่ายไปเก็บไปแบบนี้เนาะ กว่าจะแล้วนะจ๊ะ ปกติทุกวันก็จะเก็บไปแล้วก็รดน้ำไปเนาะ ลากสายยางไป วันนี้โอ้ย เห็นจะไม่ได้เลย ถ้ามัวแต่รดน้ำดาก็บ่ได้คอนเทนต์เลยละเด้จ้ะ โอ้ยจ้ะ ได้อันนึงก็ขาดอันนึงเนาะ แต่ว่ามันก็สรุปแล้วก็ได้รายได้เหมือนกันเนาะแน่เนาะจ้า เก็บไปจ้ะ มะเขือนะจ้านี่ อุ้ย อ่อนๆ จ้ะ นี่ มองไปดูเถอะ โอ้ย นี่ มันกำลังออกดอกเลยจ้ะ ก็มีหลายรุ่นเด้อนี่นะ ก็นี่คืออาชีพเสริมเนาะ อาชีพเสริมหลังจากว่าทำนาเสร็จแล้วเนาะ เราก็ปลูกผักปลูกไปเนาะ แล้วก็อาชีพเสริมฉันอีกอย่างหนึ่งก็คือครีเอเตอร์เด้อจ้ะเพื่อนๆ เนาะ เป็นครีเอเตอร์นะจ๊ะ ก็สมัครเข้ามาเนาะ มาทำนี่แหละจ้ะ มาหาคอนเทนต์ลงทุกวันทุกวันนั่นเด้ บ่ต้องคิดยากดอกเพื่อนๆ มีอะไรก็ใส่ลงไป นี่ คลิปของเราเนาะ คลิปรอบตัวนะจ๊ะ มีทุกวันนะ จะมีทุกวันนะคะ เราไม่ต้องทำสมัครเข้ามาแล้ว จะทำยังไงเนาะ ไม่มีคอนเทนต์ลงจะทำยังไง อันนี้ก็คือแบบคอนเทนต์รอบตัวเรานะจ๊ะ ถ่ายชีวิตประจำวันของเรานี่แหละ ก็ขอให้แต่ว่ามันมีเนื้อหาเนาะ ในคลิปแต่ละคลิปเนาะ มันมีเนื้อหา นี่ <laughs> อันนี้ก็เนื้อหาเนี่ยดิ มาเก็บมะเขือเนาะ มะเขือก็เป็นอาชีพอย่างหนึ่งเนาะ ของเกษตรกรสร้างรายได้เหมือนกันเนาะนะคะ เพื่อนๆเนาะ ค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ เป็นครีเอเตอร์นะคะ ก็เราก็มีคลิปอะไรก็ลงไปเนาะ คลิปชีวิตประจำวันของเรานั่นแหละจ้ะ มันก็สามารถสร้างรายได้ได้นะคะเพื่อนๆเนาะ ก็คลิปนี้นะคะ ก็จะมีเพียงแค่นี้นะจ๊ะ ค่ะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ